อ่า
955 สิ่งที่ทำก็คือถ้าในเรื่องของความสว่างของหน้าจอเนี่ยใช่อย่างที่กอบอก
ครับ
ก็คือถ้าเกิดแสงน้อยมันจะสว่าง
อ่า
นะครับแต่ของ 965เนี่ยด้วยความที่พอมันเป็น AMOLED
ครับ
นะครับ AMOLED เนี่ยทำให้สีเนี่ยมันคมชัดมากขึ้นนะครับแล้วก็นอกจากที่ในเรื่องของแสงอาทิตย์แล้วเนี่ยมันยังปรับในเรื่องของสภาพแวดล้อมด้านข้างด้วย
อืม ครับ อืม
ปรับ tuning แสงให้เหมาะสมกับผู้ใช้งานได้มากที่สุดณเวลานั้นๆด้วย แต่สิ่งที่เห็นพัฒนาการในเรื่องแรกของทาง
อ่า
Garmin ที่พัฒนา Forerunner แต่ละรุ่นขึ้นมาก็คือในเรื่องของความแม่นยำ GPS แม่นขึ้นมากๆวัดง่ายๆ
อืม
คือในหมวดของ track run เวลาที่เราวิ่งในสนามเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดเลยว่าระยะเริ่มกับระยะจบเนี่ยปกติสนามเรา
ครับ
400 เมตรเนาะ
ครับพี่
ในรุ่นก่อนๆหน้าเนี่ยบางทีเราอาจจะวิ่งจบก่อนที่จะถึงระยะ 400 เมตร อาจจะเพี้ยนบ้างนิดหน่อย
ครับ
แต่ในรุ่นหลังๆมาเนี่ยโดยเฉพาะรุ่น 955 และ 965 เนี่ยมันมีความแม่นยำมากขึ้น
สวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ EP นี้เราจะมารีวิวถึง gadget หนึ่งรุ่นนะ ครั้งที่แล้วเนี่ยเราเคยรีวิวไปแล้วกับ Forerunner Series กับ Fenix Series โดยพี่ออเนาะ
ครับ
วันนี้ออกรุ่นใหม่มาเป็น Forerunner 965 ใช่ไหมพี่
นี่แวบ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 นี่
ใช่ จุดเด่นๆของมันคือเห็นได้ชัดเลยคือหน้าจอของมันที่เปลี่ยนไป มันคือหน้าจอ
ใช่
AMOLED ถูกไหมพี่
ถูกต้องถูกต้องเขาเรียกว่าเป็นเจนใหม่ในวงการทำนาฬิกาขึ้นมา
ครับ ตัวที่แล้วเนี่ย 955 เนี่ย หน้าจอมันจะเป็นโซล่านะ เพื่อดูดแสงพลังงานทำให้แบตลดช้ากว่า
นี่ ตัวนี้คือ 955 นี่ของพี่เหมือนกัน ใช้นี่คือ 955
ตัวนี้ 965 หน้าจอเป็น
ตัวนี้คือ
AMOLED สีชัดกว่า พิกเซลจะมากกว่าตัว
เห็นไหม
955 ตัว 955 เนี่ย พิกเซลมันอยู่ที่ 260 พิกเซล แต่ตัวเนี้ย
ใช่ครับ
พิกเซลอยู่ที่ 454 พิกเซล ซึ่งมันชัดมาก ถูกไหมพี่
ต้องถูกต้องถูกต้องถูก
ขนาดของจอ
ขนาดหน้าจอของตัว 965 มีมากกว่าครับ
ครับ
มากกว่านิดเดียวใช่
ตัวที่แล้ว 1.3 ตัวนี้ 1.4 นิ้วนะ
ใช่ซึ่งถ้ามองจริงๆแล้วมองด้วยตาเนี่ยแยกไม่ออกเนาะ
แล้วก็อีกจุดหนึ่งของมันก็คือกรอบถูกไหมพี่
ครับ กรอบเนี่ยตัว 965 เนี่ยเหมือนจะเป็นไทเทเนียม
ใช่ใช่
ซึ่งถ้าดูจากตาเนี่ยไม่ต้องจับเลยก็ได้เนี่ยดูจากตาก็จะรู้เลยว่ามันเห็นเลยว่าเห็นความทนทานที่มากกว่าของตัว 965
ตัว 955 จะใช้เป็นไฟเบอร์โพลิเมอร์ ความทนทานตัวไทเทเนียมมัน
มากกว่าอยู่แล้ว
มากกว่าอยู่แล้วครับ
ใช่ด้วยคำว่าไทเทเนียมนี่คือชัดเจนอยู่แล้ว
ใช่ แล้วก็น้ำหนักมันต่างกันนิดเดียวก็คือต่างกันแค่กรัมเดียว
ใช่ครับ
พี่ใส่แล้วก็ไม่รู้สึกใช่ไหม
ไม่รู้สึกเลยครับจริงๆจริงๆทั้ง3รุ่นเนี่ยพี่ใช้มาตั้งแต่9 945แล้วแล้วตัวนี้เป็น
ครับ
955 5เรียงกันอย่างนี้นะ4 4 5 5 5 6 5 ทั้ง3รุ่นเนี่ยน้ำหนักใช้งานเนี่ยไม่ต่างกันเลยสิ่งที่ต่างกันชัดที่เราเห็นกันได้ตอนนี้เลยก็คือเรื่องสีเนาะ
ครับผม ครับ
เพราะว่าไซส์เนี่ยทั้ง3ตัวเนี่ยใกล้เคียงกัน
พูดถึงเรื่องความอึดของแบตหน่อยพี่ ถ้าเทียบกับ 955
เพราะแน่นอนครับ
มันมี 3 โหมดด้วยกันถูกไหมพี่
ครับ
เป็นโหมด Smart Watch แล้วก็โหมด GPS แล้วก็ Multi Band มันแตกต่างกันเยอะไหมพี่
แตกต่างกันค่อนข้างเยอะครับชนิดที่ 955 ในเดิมทีด้วยความที่เป็นโซล่าเนาะ
ครับผม
เราแน่นอนว่าแบตมันใช้ได้นานกว่า 945 อยู่แล้วนะครับ
ครับ
แต่พอเป็น 965 เนี่ยเขาทำให้แบตมันอึดขึ้นอีก
ครับ
ในทุกๆโหมดเลยไม่ว่าจะเป็นโหมด
ครับ
GPS
ครับผม
โหมด Smart Watch แล้วก็อีกโหมดหนึ่งเป็น
อ่าฮะ multi-band
Multi Band ใช่ Multi Band ก็ใช้ได้ทนกว่าทุกอันเลย
ใช่ ใช่ ถ้าโหมด Smart Watch เนี่ย 955 จะอยู่ได้ประมาณ 15 วันขึ้นไป
ใช่ครับ
ขึ้นอยู่กับแสง ขึ้นอยู่กับแสงนี่หมายถึงยังไงนะพี่
แสงอาทิตย์ไงถ้า 955 ด้วยความที่เขาใช้โซล่าเนาะ
ครับผม
มันก็ต้องดูว่าแสงมากแสงน้อยคล้ายๆเราคิดว่าเหมือนเราติดแผงโซล่าที่บ้าน
อ๋อคล้ายๆกับหน้าจอโทรศัพท์ป่ะพี่ที่แบบ
อ่ะคล้ายๆกัน ถูกต้อง
แสงน้อยๆมันจะสว่าง
สองเรื่อง
อ่า
955 สิ่งที่ทำก็คือถ้าในเรื่องของความสว่างของหน้าจอเนี่ยใช่อย่างที่กอบอก
ครับ
ก็คือถ้าเกิดแสงน้อยมันจะสว่าง นะครับแต่ของ
อ่า
965 เนี่ยด้วยความที่พอมันเป็น AMOLED
ครับ
นะครับ AMOLED จะทำให้สีเนี่ยมันคมชัดมากขึ้นก็นอกจากที่ในเรื่องของแสงอาทิตย์แล้วเนี่ยมันยังปรับในเรื่องของสภาพแวดล้อมด้านข้างด้วย
ครับ อืม
ปรับ tuning แสงให้เหมาะสมกับผู้ใช้งานได้มากที่สุดณเวลานั้นๆด้วย
แล้วก็ในโหมดของ GPS เขาบอกว่าตัว 955 เนี่ย ความอึดมันจะอยู่ได้ 42 ชั่วโมงขึ้นไป
ครับ
ขึ้นอยู่กับแสงเหมือนกัน
ถูกต้องแต่แสงอันที่2เนี่ยเมื่อกี้ที่เราพูดถึงเนี่ยก็คือในเรื่องของความทนทาน
ครับ อืม ครับ
ด้วยระบบโซล่าเราได้ยินคำว่าโซล่าเราจะนึกถึงอะไรโซล่าเซลล์
ครับผม
ใช่ไหมโซล่าเซลล์ใช่ไหมก็คือแบบเติมพลังงานไฟฟ้าใช่ป่ะ
ใช่ อ่า
คล้ายๆกันตัวนี้ก็เหมือนกันถ้าเกิดว่าแสงเยอะเนี่ยจะทำให้เหมือนกับว่าได้
ครับผม
recharge ไปในตัวนิดนึงทำให้ยืดระยะเวลาแบตได้นานขึ้น
อืม ใช่ใช่ตัว 965 นะจะอยู่ได้ 31 ชั่วโมงโดยประมาณนะครับ ในโหมดของ GPS
ครับ
โหมดสุดท้ายคือโหมด Multi Band
อ่าฮะ
คือหมายความว่าใช้ดาวเทียมหลายตัวที่
ในที่อัดสัญญาณในที่อัดสัญญาณ
ใช่ใช่ตัว 955 จะอยู่ได้ 20 ชั่วโมงขึ้นไปขึ้นอยู่กับแสง แล้วก็ตัว 965 อยู่ได้ 19 ชั่วโมงนะครับ
ใช่ใช่
สิ่งที่มันแตกต่างจาก 955 เนี่ยก็คือ Ambient Light Sensor คือปรับแสงให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมอย่างที่พี่บอกไปคือถ้ามืดมันจะสว่าง
ถูกต้องถูกต้อง ใช่
ครับผม แล้วก็จุดเด่นอื่นๆก็คือเพลง
ถูกต้อง
บรรจุได้ 2,000 เพลง
2,000 นี่ได้ 2,000 เพลงเลย
แล้วก็สุดท้ายก็คือแผนที่เป็นแบบสีถูกไหมพี่
นี่จะเปิดให้ดูเลยปกติแผนที่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทวอทช์รุ่นไหน
ครับพี่
ไม่ค่อยจะเป็นสีมักจะเป็นขาวดำมาให้แต่นี่เหมือนเราอยู่ใน
อ่า
Google Map เลยครับ
อ่า
เห็นไหม
เออเออมันเจ๋งเนาะ
มันเจ๋งมากคือจุดเด่นตรงเนี้ยอย่างคนที่วิ่ง City Run อ่ะหรือว่าไปแข่งตามงานไหนก็แล้วแต่
ครับ ครับ
ถ้าเราดูใน map ของงานที่เขาให้มาแล้วเนี่ยเราสามารถมาดูในนี้ด้วยซ้ำว่ามันถึงจุดที่จะต้องเลี้ยวหรือยัง
หมายความว่าคือมันดูล่วงหน้าได้ว่าเราจะเลี้ยวตรงไหนเลย
นี่ไงเพราะเราเห็นทั้ง map เลยไงในเนี้ยเราเห็นทั้ง
อืมใช่ใช่
map เลยว่าเราอยู่ตรงไหนบ้างเห็นไหมมีกี่แยกเห็นอะไรบ้างเนี่ยเราเห็นหมดเลย
อ่า ครับครับ
ฉะนั้นเราดูได้เลยว่าเราจะต้องเลี้ยวแยกไหนอะไรยังไงบ้าง
พี่ได้เรือนนี้มาอาทิตย์หนึ่งแล้วปะ
ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วครับ
ผมถามถึงความรู้สึกของพี่หน่อย ใช้ตั้งแต่ 945 955 มาตัวนี้
ครับ
พี่รู้สึกยังไงบ้าง
ณตอนนี้นะ
ครับ
คือ สิ่งที่ชอบและเห็นการเปลี่ยนแปลงมาเรื่อยๆจริงๆพี่เป็นแฟน Forerunner อยู่แล้ว
อ่า
นาฬิการุ่นแรกพี่ก็ Forerunner เหมือนกันนะ
รุ่นอะไรพี่
220
โอ้โห
FR20 โคตรนาน
โคตรเก่าเลยนะ
นานมากใช่เป็นนาฬิกาเรือนแรกของพี่เลย
ครับ
ตอนนี้ยังใช้ได้นะยังไม่พังด้วย
อ่าอ่า
แต่สิ่งที่เห็นพัฒนาการในเรื่องแรกของทาง Garmin ที่พัฒนา Forerunner แต่ละรุ่นขึ้นมาก็คือในเรื่องของความแม่นยำ GPS แม่นขึ้นมากๆวัดง่ายๆ
อืม
คือในหมวดของ track run เวลาที่เราวิ่งในสนามเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดเลยว่าระยะเริ่มกับระยะจบเนี่ยปกติสนามเรา
ครับ
400 เมตรเนาะ
ครับพี่
ในรุ่นก่อนๆหน้าเนี่ยบางทีเราอาจจะวิ่งจบก่อนที่จะถึงระยะ 400 เมตร อาจจะเพี้ยนบ้างนิดหน่อย
ครับ
แต่ในรุ่นหลังๆมาเนี่ยโดยเฉพาะรุ่น 955 และ 965 เนี่ยมันมีความแม่นยำมากขึ้น 965 เนี่ยพี่ test วิ่งมาประมาณมากกว่า 10 รอบแล้วกัน มากกว่า 10 กิโลด้วยซ้ำไม่เพี้ยนเลยครับกอ
ก็คือตรงเป๊ะๆทุกรอบ
ตรงเป๊ะทุกรอบเลยอันนี้เรามองกันถึงในรอบที่เราวิ่งรอบในสุดนะ
อือฮึ
400 เมตรนะ
ครับ แล้วระยะโดยรวมเนี่ยที่พี่ใช้มาอาทิตย์หนึ่งไปกี่กิโลแล้ว
ก็ระยะโดยรวมของพี่น่าจะประมาณ 40-50 โลได้แล้วครับกอ
ชาร์จแบตไปบ้างยังได้
ยังเลย วันแรกพี่ชาร์จเต็มเสร็จใช่ไหมแล้วพี่ใช้ยาวเลยแล้วของพี่เนี่ยพี่ไม่ได้ใช้แค่ในโหมด
ครับ
GPS ทั่วไปพี่เปิด Nautic ทุกอย่างเต็ม full steam เลยครับ
แล้วมีจุดไหนเพิ่มอีกไหมพี่ที่พี่ชอบนอกจากเรื่องการพัฒนาที่มันพัฒนาดีขึ้น
จริงๆ เรื่องสีเรื่องของรูปลักษณ์ของการดูง่ายปกติเวลาพี่วิ่งไปนะอย่างเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยบางทีพี่วิ่งบ่ายสามเราวิ่งใช้นาฬิกาเรือนเก่ามันก็จะมองยากๆหน่อยเพราะว่ามันแดดมันจัดอะเนาะ
ครับ อ่าอ่า
แต่พอเป็นรุ่นเนี้ยเราดูง่ายขึ้นมากๆ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือสิ่งที่ 965 มันมีให้มากกว่ารุ่นก่อนๆคือมันมีวัด power ได้ด้วย
หมายถึงยังไงครับ Watch Power
งงสิ คือคนที่ปั่นจักรยานเนี่ยเขาจะมีในสิ่งที่เรียกว่า power watt meter ก็คือพลังงานในการใช้ในการวิ่ง ซึ่งวิ่งเนี่ยก่อนหน้านี้Garmin มีแต่มันต้องใช้อุปกรณ์อื่นเข้ามาช่วย ไม่สามารถใช้นาฬิกาเพียวๆได้ แต่ 965 มันทำได้ครับ
อ่า
ประโยชน์ของการใช้วัตต์หรือ power ในการวิ่งมีมากๆเลยครับกอ เพราะว่าโดยปกติเราจะเคยได้ยินว่าเราใช้ดู
ครับ
heart rate ดู pace ถูกไหม
ครับผม
แต่เวลาที่เราดู heart rate กับดู pace เนี่ย วิ่งบนทางลาดกับทางขึ้นเขาเนี่ย
อ่า
heart rate จะสูงขึ้นอยู่แล้ว ถ้าเราวิ่ง pace เท่าเดิมถูกปะพลังงานที่เราใช้ก็มากขึ้นอยู่แล้ว แต่ถ้าเราใช้ power ในการวิ่งเนี่ย เราจะสามารถวิ่งด้วยพลังงานเท่าเดิมตลอดเวลา
อ๋อ
มันเป็นการควบคุมพลังงานในการวิ่งของเราได้ดีขึ้นครับใช่
นอกจากตัว power มีอีกไหม
เด่นๆของรุ่นนี้ก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่อง map อย่างที่บอกไป
อ่าคือละเอียดมากขึ้น
ใช่ map ละเอียดมากขึ้นครับ
มาถึงสิ่งที่ต้องปรับหน่อยสำหรับรุ่นนี้ในความคิดเห็นของพี่
หลายๆ คนไม่รู้เป็นไหมแต่พี่มักจะเป็น ตอนนี้พี่ยังไม่แน่ใจว่ารุ่นนี้มันจะเป็นเหมือนรุ่น 955 หรือ 945 ที่พี่เคยเจอหรือเปล่า
ครับพี่
คือเวลาใส่ไปสักระยะหนึ่งอ่ะ
ครับ
มันจะเริ่มรู้สึกว่าไอ้สายเนี่ย มันจะทำให้เรารู้สึกคันหรือแพ้แต่ตอนนี้ด้วยความที่มันยังใหม่ยังตอบไม่ได้ว่ามันจะแพ้หรือเปล่า
ครับ หมายความว่าคือพี่ใส่ไปนานๆแล้วมันจะแบบคันถูกไหม
ใช่ใช่มันจะเริ่มมีอาการแบบแดงๆตรงเนี้ยแพ้ผื่นขึ้นใช่
ผื่นขึ้นอ่า อ่าแค่จุดเดียวไหมพี่
จุดเดียวจุดเดียว
เรื่องสาย
ถูกต้องถูกต้อง
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวผมอยากให้พี่เทียบตั้งแต่ 945 955 965 หน่อยพี่ ความแตกต่างมันมีมากน้อยขนาดไหนสำหรับพี่
แตกต่างมากครับ ถ้าเกิดว่าเทียบจาก 945 955 เนี่ย 965 นี่เรียกว่าเป็น generation ใหม่เลยคือสิ่งที่เปลี่ยนอย่างที่บอกพูดหลาย
ครับ
ๆ รอบเลยคือไอ้หน้าจอ AMOLED เนี่ย คือแม่งแบบโคตรจะวิวัฒนาการแบบอลังการงานสร้างมาก
ครับ เออใช่
มันทำให้เราดูง่ายขึ้นมาก ๆ แล้วก็ทำให้เราอยากจะดู record มันนะเราอยากจะใช้เพราะว่าด้วยสีสันที่มันแบบสวยงามอย่างเงี้ย
อ่า ใช่ใช่
เช้าเช้าพี่ตื่นนอนขึ้นมามันจะมีบอกด้วยนะว่านอนพักไปเท่าไหร่ มีประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหน
อ่า ครับ
วันนี้เหมาะจะซ้อมอะไร มันจะมีแบบ
อ่า
guideline มาบอกเรา
อ่า
แล้วก็การพักผ่อนที่เรานอนไปวันเนี้ยมันเป็น best recovery มากน้อยแค่ไหน คือหมายความว่านอนดีหรือไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยหลับลึกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม อ่าอ่า
ของเดิมมันมีเป็นข้อความเป็นเทคมาบอกเรา มี status ที่เป็นแบบสีสันนิดหน่อยแต่ไม่ได้แบบสวยงามขนาดเนี้ย
คือปกติคนเราส่วนใหญ่นี่ตื่นมาจะจับโทรศัพท์แต่พี่นี่จับนาฬิกาเป็นอย่างแรกเลยวะ <laughs> เอาจริงเหรอ
ใช่ปกติพี่ใส่นาฬิกานอนไง ใส่นาฬิกานอน
เอาเหรอเอาเหรอ
ใช่ไอข้อดีของการไอระบบตั้งแต่ 955 แล้วมันมีมาละ
ครับพี่
955 965 สิ่งที่มันมีมาคือเวลาที่เราใส่นาฬิกานอนมันจะช่วยวัดด้วยว่าเรานอนหลับลึกมากน้อยแค่ไหน
ครับ อ๋อครับ
เป็นแบบ good sleep หรือเปล่าอะไรเงี้
ครับพี่
ยคือมันมองถึงว่าการนอนของเราเนี่ยมันช่วย recovery ได้ดีแค่ไหนด้วย
อืมอืม
เหมาะกับการจะไปซ้อมหรือจะไปแข่งหรือเปล่า
ครับผม
มันช่วยประเมินเรื่องพวกนี้ได้ด้วย นี่คือข้อดีของ
อ่า
Garmin นะ
สุดท้ายพี่
ครับ
วิวัฒนาการ265มันก็มีทำเป็น AMOLED เหมือนกัน
ใช่ครับ
ไอตัว Forerunner Series 2อ่ะพี่ไม่ได้ใช้เลย245 255 265ไม่ได้ใช้เลยถูกไหมพี่
พี่เคยจับ245มาก่อน แต่ว่าไม่ได้ใช้แบบเป็นจริงจัง
ครับ อ่า
ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
เทียบกันได้ไหมพี่
สิ่งที่ต่างกันชัดเจนเลยระหว่างตระกูลซีรีส์2กับซีรีส์9เนี่ย
ครับ
คือน้ำหนักซีรีส์2จะเบากว่า
อืมอืม
หน้าจอถ้าเป็นรุ่นก่อนอันนี้เหมือนจะเล็กกว่า
ครับ
แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยใกล้เคียงกันเล็กกว่านิดหน่อย
อืม ครับผม
แล้วก็ความอึดของแบตซีรีส์9จะเยอะกว่าฟังก์ชันอื่นๆใกล้เคียงกันทั้งหมดครับก็
พี่ฮะ อ่า
สามารถทำทั้งในเรื่องของวิ่งว่ายน้ำก็ได้ aquathlon ได้เล่นไตรกีฬาได้ได้ทั้งหมดเลย
สุดท้ายผมอยากให้พี่ให้คะแนนแต่ละหมวดของมันหน่อยความสวยอย่างแรกเลยพี่ให้เท่าไหร่พี่
ความสวยให้10ไปเลยครับเต็ม10ไปเลย
นี่ <laughs> เอาแล้วความทนทานเรื่องความทนทานพี่ให้เท่าไหร่
ชอบจริง ความทนทานตอนนี้เนี่ยถ้าเทียบกับรุ่นก่อนนะ
ครับ
พี่ให้10ถ้าตอนนี้พี่ให้10เพราะว่ายังไม่เห็นรุ่นไหนที่ทำหน้าจอได้ขนาดนี้ไม่ใช่แบรนด์นี้แบรนด์เดียวนะแบรนด์อื่นด้วย
อ่า ครับผม
ตอนนี้พี่ให้10
อ่าและในแต่ละโหมดเรื่องของโหมดการใช้งานฟังก์ชันการใช้งานพี่ให้เท่าไหร่พี่
ตอนเนี้ยคือด้วยความที่พอเราเริ่มใช้มันจริงๆจังๆอะนะพี่ไม่ได้ใช้แค่ในหมวดของนาฬิกาอย่างเดียว
ครับ อืม
พี่เอาบัตรเครดิตใส่ในนี้ด้วยเวลาจะไปจ่ายอย่างซื้อแมคโดนัลล์อะไรเงี้ยก็ใช้บัตรเครดิตไป
ครับ อ่า
นาฬิกาไปติดจ่ายเลยใช้ขึ้น BTS ก็เอานี่ไปติดเข้าได้เลยมันก็แบบ
ใช่
easy มากใช้ในชีวิตประจำวันได้ทุกอย่างเลยไอ้ฟังก์ชันต่างๆเหล่านี้ ตั้งแต่ 955 มายัน 965 เนี่ย
ครับ
พี่ให้ 10 ทั้งหมดเลยคือ 10 10 10 ไปหมดเลยตอนเนี้ย
เรื่อง ความสวยความทนทาน ฟังก์ชันการใช้งาน 10 หมดเลย
ใช่ ใช่ใช่
โอเค โอเค ก็ประมาณเท่านี้เนาะ
ครับ
กับซีรีส์ของ Forerunner รุ่นใหม่ล่าสุดเป็น 965 แล้วก็ทางร้านเราก็มี
ใช่ครับ
265 ด้วย
265 ด้วยใช่ครับ
ใช่ใช่ฝากไว้ด้วยนะครับกับรุ่นนี้นะครับ Garmin Forerunner 965 นะครับ ราคาอยู่ที่ 21,390 บาท
1,000 ใช่แล้ว
หาซื้อได้ทางหน้าร้าน
ครับผม
เซ็นทรัลเวิลด์ชั้น 3 นะครับผม ใครสนใจนาฬิการุ่นนี้ก็แวะเข้ามาซื้อที่ร้านได้ แล้วก็
ใช่
สงสัยอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาได้นะครับผม
ใช่ครับเดี๋ยวจะมาช่วยตอบด้วย
สำหรับ EP นี้ประมาณเท่านี้นะครับผมเราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ